Level up, level up. พันกิโลก็ยังสบาย Level up, level up. วิ่งไปไกลไม่เคยจะพ่าย Level up, level up. เพิ่มพลังจุดไฟในกาย Level up, level up. ศัตรูมาเห็นก็คงละลาย <laughs> อยากเก่งต้อง level up เสื้อยืด Mononoke level up ใส่แล้วเก่ง ใส่แล้วเท่แน่นอน ของแท้ที่ร้านเว็บออนเท่านั้น ซื้อพร้อมเสื้อ I'm Noob ลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ที่ Shopee ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ เรากลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการขโมยปลา ตอนนี้ในบ้านเรา Cthulhu มีกี่ตัวนะครับตอนนี้ เอ๊ะ อันนี้หายไปไหน อ๋อ อันนี้เราลบไปไม่เป็นไร มี Cthulhu หนึ่งสอง อ่า แล้วก็ข้างบนนะครับ ข้างบนอีก สาม สี่ สี่ตัวเหรอจำได้ว่าห้าตัวนะ แต่ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร Cthulhu เนี่ยคือคูณให้ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดเลยนะฮะ รองลงมาก็เจ้ามูล หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ คูณจากตัวนี้ ตัวนี้คือตัวที่ให้เงินเยอะที่สุด สามจุดสี่ห้า quadrillion ที่เรามีอยู่นะฮะ เป็น Abyss เราขโมย Abyss มา แล้วเราเก็บ Abyss ได้แล้วตอนนี้ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆ เรียกว่าโล่งอกโล่งใจสบายใจมากตอนนี้ เมื่อเริ่มต้นได้ดีขนาดนี้ การขโมยตัวต่อไปนั้นน่าจะไม่ยาก แต่ปัญหาก็คือบ้านเริ่มเต็ม มันต้อง rebirth อีกแล้ว rebirth ที่เจ็ด rebirth ที่เก้า rebirth ที่สิบ คือจะลบปลาตัวอื่นก็อาจจะต้องลบตัวนี้นะ เจ้ากวางอะไรอย่างนี้ เจ้ากวาง เจ้ามูลก็อาจจะต้องลบ เพราะว่า Cthulhu เนี่ยให้เยอะมาก สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ รอเก็บ Cthulhu ดีกว่า อ่ะ มาดูหน่อยปลาตัวใหม่มีอะไรบ้าง คือถ้าเกิดไม่เป็นขั้นใหม่เนี่ย น่าจะซื้อได้ แต่ถ้าเกิดเป็นขั้นใหม่เนี่ย มันจะยาก เพราะว่าอาจจะต้องไปขโมยมาก่อน มันตั้งตัวยาก Secret มีมาใหม่ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ Abyss มีมาใหม่ตัวหนึ่ง Limited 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 ตัวเดิมตัวเดิม อ่าแสดงว่ามีไม่กี่ตัวสิ แล้วก็มีแอดมินที่เรายังไม่เคยได้นะ เพราะว่าต้องรอ spawn แอดมิน แล้วก็มีอีเวนต์ครับ rebirth คือปลาไม่หายนะครับ ใช้แค่ปลาที่ต้องการแค่นั้น ก็คือคลาเคนกับเจ้าล็อกเนส สองที่ โอเค มา boost เซิร์ฟเหมือนเดิม map นี้คือ boost เซิร์ฟแล้วเห็นผล Steal a Brainrot เนี่ยควรจะทำตามนี้ได้แล้ว คือควรจะมี boost เซิร์ฟที่เห็นผลจริงๆ แล้วก็เพิ่ม speed ในการ spawn รอ Abyss นะครับสองอย่าง อีเวนต์กับ Abyss เงินมีแล้วตอนนี้ สี่จุดหกสอง เอส เอ็กซ์ เงินถ้าเกิดซื้อตอนนี้คือ สิบห้า เอส เอ็กซ์ โอ้โห มาถึงก็มาเลยครับ พูดบอกให้มาก็มาเลย อันนี้คือเป็น dead ด้วยนะ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเป็นตัวที่หาง่ายของ Abyss ให้เงินยังเป็น trillion อยู่ คือพอ boost เซิร์ฟปุ๊บเห็นผลปั๊บ ไม่ต้องพูดอะไรมาก มันควรจะเป็นอย่างนี้ไง Steal a Brainrot คือยืนรอไปเถอะ รอไปเลยวันหนึ่ง มาหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้คือ Secret ตัวเดิม อือหืออ่ะนี่คือตัวใหม่เหรอ ใช่
Baby Deep Eater.
อะไรนะ Baby Baby Deer Eater เป็นตัวเล็กเนี่ยนะ โอ้ Moon มาอีกแล้วอ๋อนี่ Moon เป็น golden ต้องลบครับผม โอ้โห คือมาแบบ <laughs> เดี๋ยวพี่พี่ใจเย็นก่อน พี่ใจเย็นๆก่อนครับพี่อ่ะเจ้ากวางไปเจ้ากวาง thank you นะ ที่ไหนคือเออไม่ใช่ ที่นายเคยมาอยู่กับเรา thank you เจ้ากวาง thank you thank you แล้วก็ thank you เจ้ากวาง thank you thank you โอ้โหรัวๆครับ แป๊บหนึ่งพี่ตัวนี้มาก่อน แล้วก็อันนี้คือ Cosmic แล้วก็อันนี้คือ Secret แล้วก็อันนี้คือ Secret แล้วก็อันนี้คือ Deep โอ้ Deep ตัวนี้อ๋อตัวนี้มีแล้ว อันนี้คือ Moon มา Moon มานี่ Moon มา โอเคครับผม มาแบบรัว <laughs> มาแบบดูไม่ทัน มาเลยครับ ออก้าครับผมออก้า โอ้โห แค่เพิ่งเริ่มนะครับเนี่ย เราแค่เพิ่งเริ่ม อาจจะต้องลบ Moon ตัวที่เป็นตัวปกติแล้วไหม อันนี้คือให้ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ Baby Deep Eater แต่ว่าคูณไม่เยอะให้เงินไม่เยอะ Unstealable ด้วยแต่ว่า ไม่เป็นไรครับ เราต้องการตัวคูณเงินเยอะๆ โอ้ อีเวนต์มา Ancient โอ้โห ได้เวลา ได้เวลาของ <laughs> Thank you ครับพี่ ขอบคุณมากเลยที่พี่มาบ่อยอ๋อนี่แหละที่เราต้องการ very good very good พลังหยุดไม่อยู่จริงๆครับตอนนี้พลังแบบ อืมเราลบอะไรดี ลบ อ่าลบ Moon นี่แหละ Moon ร้อยหกสิบ เราต้องการจะเก็บ นั่นแหละ เราต้องการจะเก็บเจ้า Abyss อันนี้คือ Abyss ไม่ใช่เก็บ Abyss เก็บ Cthulhu Cthulhu มาอีกเลยครับผม มาเยอะๆเลยครับ โอ้โห อันนี้คือเจ้า Nightmare Eater นะครับ อันนี้ Cosmic นะครับผม มารัวๆครับ เป็นอีเวนท์ที่ spawn ตัวหายากๆมาเยอะๆ อันนี้ก็ยังเป็น Trillion อยู่ อันนี้คือตัวเดิมเมื่อกี้ ถ้าอย่างนั้นคือ Secret ครบแล้วใช่ไหม ตัวใหม่มา Secret เรียบร้อย ครบแล้ว อันนี้คือ Deep Deep โอ้โห Cthulhu อันนี้ Cosmic เฮ้ย Cthulhu แบบติด mutate บ้างก็ได้นะ ที่บ้านตอนนี้คือ <laughs> มีมีแต่ Cthulhu <laughs> โอ้โห มันสุดยอดมาก ถ้าเกิดจะเก็บเจ้า Moon ก็คือต้องเป็น Golden ถึงจะ work ตัวนี้คือตัวปกติ thank you อันนี้เป็น อ๋อ เป็น mutate ด้วย Ancient ได้เท่าไหร่นะ น่าจะได้เยอะกว่าเดิม โอ้ ติด mutate ติด mutate สุดยอด สุดยอดครับผม โอ้โห ว้าว ว้าว เป็นวอยครับผม เป็นวอย <laughs> โอ้ สุดยอด Secret ตัวนี้ธรรมดาไปเลย ธรรมดามาก Unstealable ด้วย แล้วก็เป็นวอยด้วยอ่ะ ติดสอง mutate สุดๆ ครับตัวนี้ Abyss ตัวใหม่ด้วยนะ อย่าลืมนะ แม็กมาให้เงิน หกจุดเก้า เฮ้ย หกจุดเก้า quadrillion เฮ้ย เยอะๆ ตัวนี้เยอะ ตัวนี้ให้เยอะ โอ้ ตัวนี้ สิบสาม ตัวนี้เยอะกว่า เป็นแม็กมาเป็น Ancient โอ้โอเค โอเค โอเค แป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> เลือกไม่ทัน เลือกไม่ถูก เพราะว่าอันนี้มันเป็นเท่าไหร่นะ อันนี้คือ สาม สามจุดสี่ห้า quadrillion อันนี้คือธรรมดาเลยครับ delete ไปครับผม ตัวนี้มาครับผม เอาตัวนี้มาเลยครับ ตัวนี้มาเลยครับผม แล้วก็โอ้โห Cthulhu มาอีกครับ โอ้โห ไม่ทันครับผม เรียกว่าลบไม่ทัน อันนี้คือ Moon Moon ไปก่อน Moon thank you Moon Moon แล้วก็ Moon thank you นะ thank you แล้วก็อ่า Abyss มา Abyss อันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้คือ สามสิบสี่ trillion อันนี้คือ Cthulhu มา Cthulhu แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอ้โห นี่ตัวใหม่ครับ นี่คือตัวใหม่ครับผม สองจุดหก quadrillion ให้เงินไม่เยอะ quintillion ไปเลย อันนี้ Cthulhu อีกแล้วครับ บ้านเต็มครับ บ้านเต็ม บ้านเต็มครับหนึ่งโอ้โห boost เซิร์ฟทำไม Steal a Brainrot ไม่เป็นอย่างนี้บ้าง อยากจะถามดู โอ้โห Cthulhu เต็มไปหมด แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งขอเหยียบอันนี้ก่อน เหยียบอันนี้แล้วก็กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านไปเหยียบไปไม่ใช่ไปเหยียบไปคืนคืนคืน คืนคืนตัวนี้ แล้วก็มี Cthulhu มาอีกเมื่อกี้ตัวนี้ ตัวนี้มาโอเคเหนื่อยแป๊บหนึ่งลบ Moon ไปเลยครับ ตอนนี้ Moon Moon Golden ก็ไม่มีไม่มีประโยชน์แล้วฮะ Moon Golden ธรรมดามาก Moon Golden thank you Cthulhu ทั้งบ้านของแท้ครับผม อันนี้คืออืมอ่าตัวเดิมตัวอันนี้ Legendary ตัวใหม่ แต่ยังไม่ต้องเก็บก่อน เก็บสิ่งที่เราต้องการก่อนอ่าฮะ <laughs> นี่ สิบสามจุดสอง quadrillion นะโอเค ไปอันนี้คือตัว Abyss ตัวเดิม อืม ต่อไปก็คือถ้าเกิดเต็มแล้วก็ต้องเป็น Cthulhu ที่เป็น mutate แล้วก็ Abyss ตัวใหม่ได้แล้วได้แล้ว Abyss ตัวใหม่ได้แล้วได้ครบหมดแล้วครับผม Secret ก็ได้แล้ว Abyss ก็ได้แล้ว ก็เหลือแต่อีเวนต์เนี่ยสองตัวเนี้ยสามสี่ห้าตัวเนี้ยแล้วก็การ rebirth โอ้ Kraken โอ้ my god ไม่มีที่วาง how ทำยังไงดี
Cthulhu.
คือเราไม่มีที่วางเราจะทำยังไงดี
Kraken.
ก็ได้อยู่นะ หาอีกที่หนึ่งแล้วก็เจ้าเนสซี่แล้วก็ rebirth ใช่ไหมเรามีที่ว่างอยู่มีมีมีสองที่ แล้วข้างบนอีกที่หนึ่งไหมข้างบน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 เต็มแล้วข้างบนเต็มแล้ว ข้างบนต้องลบตัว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 ไหนตัวไหน ตัวนี้ให้เงินเยอะลบตัวนี้ลบตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้คือเงินน้อยกว่า โอเค โอเคครับผม เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน เก็บเงินก่อน เก็บเงินก่อน รอเนสซี่ โอ้โห Cthulhu
Cthulhu.
Cthulhu Cthulhu เนสซี่รีบมาหน่อยเร็ว จะรีบ rebirth เนสซี่อ่ะฮะ <laughs> สุดยอด มันคูณสิบหกมันควรจะเป็นอย่างเงี้ย คูณสิบหกมันต้องอย่างนี้เลยแหละ โอ้โห Cthulhu แบบ เยอะมาก จนเต็มบ้านอ่ะ คือไม่มีที่วางแล้วครับ รอเนสซี่มา หรือ Cthulhu ที่มี mutate โอ้โห Cthulhu อีกแล้ว ติด mutate หน่อยก็ได้นะ Cthulhu อืม Secret โอ อันนี้เป็นวอยครับ ตอนนี้ Moon ตกกระป๋องมาแล้วฮะ อันนี้คือตัวเก่าครับ Unstealable อันนี้ก็ตัวเก่าครับผม แล้วก็ <laughs> เดินมาแบบ โอ้ สุดยอด โอ้ แต่เงินจะหมดแล้วฮะ ถ้าเราซื้อเงินคือเท่าไหร่ เจ็ดสิบเอ็ด เอส เอ็กซ์ โอ้ หมดแล้ว ไปแล้ว โอ้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไม่ลบดีกว่า โอเค ไม่เป็นไร <laughs> แค่นี้ก็แค่นี้รอเนซี่รอเนซี่ Sunfish เอานี่ตัวใหม่นี่ตัวใหม่นี่ secret ที่ไม่ว่างที่ไม่เคยพอเอานะไปเหอะตัวนี้ thank you ขอบใจมากตัวใหม่ อันนี้มาเก็บ index ก่อน นี่ขนาดคูณแปดนะฮะยังมารัวๆเลยครับเมื่อกี้คูณสิบหก Abyss แล้วก็ Cthulhu นะฮะเป็นอีเวนต์พอดี เนสซี่รีบมาเราจะ rebirth โอเคโอเค คือตอนนี้ในเกมนี้ดูบิ๊กก็เป็นหุ้นส่วนนะฮะผมอยากให้คุณแซมมี่แห่ง Steal Brainrot มาดูงานเกมนี้จัง <laughs> เป็นการ boost เซิร์ฟที่จริงใจเนี่ยขอระบบอันเนี้ยเหยียบแล้ว spawn เยอะเหยียบแล้ว spawn เร็วเนสซี่เรียบร้อย rebirth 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 อันนี้ก็มาบ่อยมากเลย secret ตัวนี้ rebirth ปลาไม่หายเงินไม่หาย หายแค่ตัวที่ต้องการ นั่นคือคลาเคนกับล็อกเนส สองตัวอยู่ใกล้กันใช่ไหม อือฮึ โอเคต่อไปใช้ใช้สามตัวเลยอ่ะที่มันจะไม่พออ่ะ อืม Infected Whale Lobodon Axolot ผมว่าเดี๋ยว rebirth เดี๋ยวค่อย rebirth ดีกว่า อืมนี่ Abyss ตัวใหม่ อือฮึ นี่เป็น Lightning ครับเป็น Lightning ติด Lightning มา คูณเท่าไหร่ไม่รู้มารัวๆเลย อู้ อู้ให้เงินอ๋อเก้าอันนี้คือตัวใหม่แต่เป็น dead ครับ โอ้มาเลยดีกว่ามา มา <laughs> เป็น dead เป็น dead เก้าจุดหนึ่ง quadrillion ตัวนู้นให้เยอะกว่าแต่ว่าอันนี้คือตัวใหม่เลย ตัวที่เรามีอยู่อันนี้ให้เยอะกว่าครับก็มาเก็บไว้ก่อนแล้วกันอันนี้สิบสามโอเคเหลือคูณสี่แล้ว ที่ได้มาก็เยอะนะครับ <laughs> เรียกว่ากินอิ่มเลยเต็มบ้าน Cthulhu กี่ตัวนะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองตัวนะฮะ ตัวให้เงินเยอะสุดก็ตัวนี้นะครับสิบสาม quadrillion อืมต้องมาลุ้นกันว่าจะเจอตัวนี้ที่แบบติด mutate เยอะไหม อ่ะเดี๋ยวค่อย rebirth เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ